ชมกอไผ่กิมซุงนะครับผมไผ่ตรงลืมแล้งนะครับผม มีหน่อให้กินตลอดนะครับแล้วเราก็กินหน่อไม่ทัน พอเรามาตัดหน่อกินไม่ทัน กอไผ่ก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับกอเนี้ยปลูกเมื่อปีหกสามนี่เองครับผม ผมเกษียณมาแล้วผมมาปลูกนะครับกอไผ่เนี่ยครับผม ก็ได้กอไผ่ขนาดใหญ่เลย แล้วผมก็ขยายพันธุ์ไปอีก เป็นสิบกอนะครับผมไผ่กิมซุงเนี่ยครับผมตอนนี้เรามีไผ่กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้งอ่ะในสวนเราเนี่ยหลายสิบกอครับผมก็ เกินความ มากเลยเกินความคาดหมายมากมายเรากินหน่อไม่ทันก็เอาไปแบ่งปันบ้างก็ บางช่วงก็เขาก็มีหน่อเยอะเหมือนกันครับผมผมก็เลยปล่อยให้หน่อเขา กอเขาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยกอไผ่เนี่ยตอนนี้กอเขาไผ่เขาเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับใหญ่มากเลยนะครับกอเขานะครับผมและต้นเขาก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย เป็นไผ่กิมซุงนะครับผมอยู่ข้างเล้าสุกรนะครับผมก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับผมกับบรรยากาศ กอไผ่ที่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมวันนี้ก็นำเสนอให้เพื่อนได้ดูได้ชมนะครับผมกับคลิป ยาว นิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีไผ่ทางโน้นอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู มีไปทางโน้นอีกนะครับนะทางโน้นอีก ทางโน้นอีกอีกเจ็ดกอครับผมกอไผ่กิมซุงนะครับผมขยายไปจากกอนี้แหละครับผมผมเอามา เอากอนี้แหละไปขยายให้เขาได้อีกเป็นเจ็ดกอแปดกอทั้งหมดแถวนี้นะครับผม เป็นแปดกอไผ่กิมซุงนะครับผมก็โตไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย เนี่ยครับเป็นกอไผ่กิมซุงทั้งหมดเลย ก็ กินหน่อไม่ทันนะครับนี่เยอะมากครับผมก็บางทีต้องตัดหน่อทิ้งนะครับเพราะว่าจะล้ำไปในเขต ของเพื่อนบ้านนะครับของญาติญาตินะครับผมเนี่ย วันนี้ก็มา ให้ดูให้ชมนะครับผมเนี่ยไผ่กิมซุงครับ เนี่ยครับผมต้นเขาใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ กอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมเนี่ย ดีนะกอนี้อยู่ตรงกลางสวนนะครับผมอยู่ด้านในนะครับผม บ้านผมก็จะเป็นบ้านป่าอย่างสมบูรณ์นะครับตอนนี้มี นกเข้ามาอยู่ มีป่า ทึบนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยยักษ์แล้วก็เป็นไม้ฮอกกานีแล้วก็เป็นต้นสักนะครับปลูกเพิ่มเติมนะครับตรงไหนว่างเราก็ปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ ก็ ทำให้เราได้ป่า ก็อยู่ในป่าอย่างสมบูรณ์เป็นคนไม่ได้เป็นคนป่านะแต่เป็นคนเมือง <laughs> ชอบป่าเฉยๆครับผมข้างๆป่าสวนป่าผมก็จะเป็นทุ่งนาของญาติๆนะครับผมก็ อยู่ติดกันนะครับ เนี่ยยามเช้าครับวันนี้พามาเที่ยวชมป่าไผ่นะครับผม ป่าไผ่กิมซุงนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด เจ็ดแปด กอตรงนี้นะครับผมนี่เป็นป่าเป็นป่าหมดเลยนะครับ ป่าไผ่ครับผมคลิปนี้ก็พามาชมป่าไผ่นะครับผมสวยงามมากๆครับผม คือ มีความสมบูรณ์ครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม